ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนแดนจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ด้านอาชีพการทำแซนด์วิชกลุ่มเป้าหมายได้แก่ นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชนแดน โดยมีการสาธิตการทำแซนด์วิชแนะนำวัสดุอุปกรณ์และสาธิตขั้นตอนวิธีการทำ อุปกรณ์ในการทำแซนด์วิชได้แก่ขนมปัง แครอท ปูอัด ปลาทูน่ากระป๋อง ไข่กุ้ง น้ำสลัดและผักสลัด ประโยชน์ที่ได้รับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ผู้เรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เช่น การลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ พัฒนาด้านอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรือทำไว้รับประทานเองและสร้างเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเอง